สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้นะครับพามาชมการทดสอบระบบของอินเตอร์นะครับ 440 คันนี้นะครับเตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่จองเครื่องจากทางร้านเรานะครับใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรสอบถามนะครับที่เบอร์ 0879579453 นะครับ 0935732101 นะครับทางร้านมีแค่2เบอร์โทรนะครับ เรามาชมนะครับปมเชือกของอินเตอร์คันนี้กันนะครับ เครื่องคันนี้นะครับทางร้านได้เช็คระบบการทำงานและเก็บสีให้ลูกค้าใหม่นะครับ ใครที่อยากศึกษาหาความรู้นะครับ เข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับที่ตั้งของร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19 บ้านตะเคอนะครับซึ่งมีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากได้เครื่องอัดฟางจากร้านเรานะครับ เครื่องฟางจากทางร้านนะครับราคาเริ่มต้นที่ 195,000 บาทนะครับ มียี่ห้อนิวฮอลแลนด์อินเตอร์และแมสซี่นะครับเครื่องทุกคันนะครับเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ทุกคันเช็คพร้อมใช้นะครับอยากได้แบบเก็บสีหรือไม่เก็บสีนะครับเข้ามาชมได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านลุงหงานะครับไว้เป็นที่พิจารณาด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ